AMD AMD ใครไม่ดี AMD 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 ใครไม่ดี AMD Yeah AMD AMD เร็วแรงลื่นเร็วแรงลื่น AMD
สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มา Preview การ์ดจอจากทาง AMD อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นการ์ดจอสาย Workstation AMD Radeon Pro ตัว ดับเบิลยู หกพันหกร้อย นะครับ ผมเคย Preview ตัว หกพันแปดร้อย ไปแล้ว วันนี้ หกพันหกร้อย เปิดตัวมาแล้วนะครับ จริงๆ เนื้อหาอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่เดี๋ยวจะมาอธิบายให้เข้าใจกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เริ่มจากเอาข้อมูลการ์ดตัวนี้ไปอย่างไวๆก่อน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ประกันศูนย์ สาม ปี ประกัน AMD เลยนะครับ สาม ปี สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ตอนผมได้มาก็ได้มาจากการ์ดไปเปื่อยๆนะครับ คือสีฟ้าเหมือนเดิมแต่สล็อตบางโคตรๆบางมาก หนึ่ง สล็อตถ้วน หนึ่ง สล็อตแบบถ้วนๆ แต่ว่าเอาไปใส่เคสนี่คือประหยัดเนื้อที่มากนะครับ สูง เก้าจุดห้า เซนเท่านั้นนะครับ ความยาวการ์ดนะครับคือ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เซนนะครับ ใส่เคส เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็มาดูพอร์ตครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ basic นะครับ Display Port ล้วนนะครับ เป็น Display Port หนึ่งจุดสี่ นะครับ Display Port หนึ่งจุดสี่ นะครับ ความละเอียดสูงสุดทุกพอร์ตใช้ถ้าใช้พร้อมกันนะครับ จะได้ความละเอียด ห้าเค นะครับ ห้าเค คือ ห้าหนึ่งสองศูนย์คูณสองแปดแปดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ความละเอียดได้สูงสุดจริงๆ ก็คือต่อ หนึ่ง พอร์ตเนี่ยจะได้ แปดเค แปดเค ได้ หนึ่ง พอร์ต เจ็ดหกแปดศูนย์คูณสี่สามสองศูนย์ นะครับ Support แปด เค HDR ด้วยนะ ตัวนี้แรมทั้งหมด แปด กิกนะครับ จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ Buswidth นะครับ หรือว่า Memory Interface ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ Stream Processor อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง unit Spec ตัว Stream Processor มันจะเท่ากับตัวสมัย อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ ประมาณนี้ น่าจะ สี่เจ็ดศูนย์ นะ ตัวนี้สถาปัตยกรรม FinFET เจ็ด นาโนเมตรนะครับ FinFET ข้างหลังไม่มีbackplate ใดๆนะ เป็นแผงวงจรเรียงกันเป็นระเบียบเชียว หน้าตานี่คือการ์ด reference นะครับ มีพัดลมตัวเดียวคือเป็น blower เป่าอัดเข้าไปแล้วก็เพื่อให้ลมมันออกทางด้านหลังตรงนี้มีช่องระบายลมอยู่นิดหน่อย แล้วก็ด้านบนตรงนี้สกรีนว่า AMD Radeon Pro ดับเบิลยู หกพันหกร้อย ไฟใช้ไฟ หก pin หนึ่งหัวเท่านั้นนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นโลหะเลยนะครับ อ่า body ของ sink เนี่ยเป็นโลหะเลย ที ที พี สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รองรับฮาร์ดแวร์ Ray Tracing DirectX สิบสอง OpenGL สี่จุดหก OpenCL สองจุดหนึ่ง แล้วก็ OneCare หนึ่งจุดสอง นะครับ ข้อมูลหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมจากตัวรีวิวเก่าแล้วกันของ ดับเบิลยู หกพันแปด อยากจะบอกว่ามันต่างกับไอ้พวกการ์ดจอเล่นเกมยังไง อย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นี่ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ ซึ่งมันเป็นการ์ดจอเล่นเกม ถ้าตีซะว่าเอามาเทียบกัน เดี๋ยววันนี้เทียบให้ดูนะครับ แบบไวๆ ก็คือราคาเท่าๆกันเลย ตัวนี้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ไอ้นี้ก็ สองหมื่น กว่าบาท เหมือนกัน อันนี้เป็นราคาปัจจุบันที่ขายกันอยู่เนี่ยนะ การ์ดจอประเภท RadeonPro เนี่ยหรือว่าเป็นการ์ดจอ Workstation มันจะถนัดในงาน แคด ซี เอ ดี แคด แคม พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ในงานทั่วไปในงานวิดีโอคอนเทนต์ทั่วไป ซึ่งค่อนข้างกว้างพอสมควร มันจะไม่ได้ต่างกับตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที สักเท่าไหร่ บางงานประสิทธิภาพต่ำกว่าด้วย แต่มันจะมีเฉพาะงานบางอย่างที่คนกลุ่มที่เขาใช้ RadeonPro ได้ benefit จากมันก็คืองานสาย ซี เอ ดี แคด นะครับ อธิบายสั้นๆอะไรคือโปรแกรม แคด นะครับ อย่างโปรแกรมที่พวกผมใช้กันโดยทั่วไปเนี่ยตั้งแต่เรียนจนถึงทำวิดีโอคอนเทนต์ปัจจุบันเนี่ยโปรแกรม Cinema โฟร์ ดี Maya After Effects ตระกูล Adobe ทั้งหลาย ไม่ใช่โปรแกรม แคด นะครับ ไม่ใช่ ซี เอ ดี เขาเรียกว่ามันเป็นโปรแกรมที่ใช้ปัจจัยในการคำนวณเป็น polygon เป็นหลัก ไม่ใช่ curve ไม่ใช่เวกเตอร์ ไม่ได้เหมือน Illust อย่างเช่นโปรแกรม Maya หรือว่า Cinema โฟร์ ดี เวลามันใช้เนี่ยมันจะสร้างให้พื้นผิวเรียบโดยการใช้ face จำนวนมาก ยิ่ง face เยอะความละเอียดเยอะ ผิวยิ่งเรียบ อาจจะมีการคำนวณขึ้นมานิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกโปรแกรมพวก แคด เนี่ยมันจะผ่านการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้งานที่เป็นเส้นที่เรียบออกมาจากการคำนวณแล้ว คุณซูมไปขนาดเท่าไหร่ ไม่มีภาพแตกแน่นอน ดังนั้นไองานที่เราคิดว่ามันเฉพาะทางแล้วสำหรับคนทั่วไปอย่างเช่นงาน Polygon ทรี ดี ซอฟต์แวร์ ทรี ดี อะไรพวกนี้ยังเป็นโปรแกรมธรรมดาที่ไม่ใช่ แคด Software นะครับ ทีนี้พวกโปรแกรม ซี เอ ดี เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างล่ะ มันก็จะมีพวก SolidWorks ชัดๆเลยจะมี SolidWorks AutoCAD Revit มี Inventor Solid Edge บางฟีเจอร์ในโปรแกรม ซี เอ ดี เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า Real View หรือว่ามันเป็นโปรแกรมไว้สำหรับหมุน Viewport แบบ Real Time ซึ่งจะมีฟังก์ชันนี้เปิดใช้สำหรับการ์ดจอที่เป็นรุ่น Pro เท่านั้นนะครับ เป็น จี พี ยู ตัว Pro อย่างเช่น Radeon Pro หรือว่าถ้าเป็น NVIDIA ก็เป็น Quadro ซึ่งบอกตามตรงนะครับ ซอฟต์แวร์พวกนี้ผมยังเข้าไม่ถึง ยังไม่มีงานสำหรับงาน SolidWorks AutoCAD หรือว่างานเครื่องยนต์กลไกออกแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ ขนาดงานที่ผมว่าเฉพาะทางแล้ว อย่างเช่นทำแอนิเมชันทำโมเดล ทรี ดี จัดแสง render อะไรพวกนี้ ยังไม่ใช่ซอฟต์แวร์ แคด เลย แต่ว่าถ้าเป็นงานพวกนี้ใช้การ์ดจอทั่วไปจะไม่ค่อยต่างมาก จะมีแค่บางฟีเจอร์เท่านั้นที่การ์ดจอ Radeon Pro หรือ Quadro อะไรพวกนี้มันรองรับนะครับ ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่ใช้งานในสายงานนี้ที่ใช้ RadeonPro ต้องใช้การ์ดจอสำหรับ Workstation อยู่แล้ว เขารู้ว่าจะเอาไปใช้ในงานของเขาแบบไหนนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมาแค่ Preview ให้ฟังคร่าวๆสำหรับคนทั่วไปว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานทั่วไปมันได้ประมาณไหนบ้างนะครับ คอมที่ผมใช้ทดสอบตอนนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้คือ AMD Ryzen Threadripper นะครับ ตัว สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ตัว ยี่สิบสี่ Core สี่สิบแปด Thread นะครับ การ์ดจอที่ใช้เป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ซึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนสลับกันเข้าไป test ให้ดูนะมันต่างกันไงราคาเท่ากันในลักษณะงานที่ผมใช้แล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูหน้าจอครับนี่ Threadripper นะครับ ยี่สิบสี่ Core สี่สิบแปด Thread นะครับ แรมทั้งหมด เก้าสิบหก กิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที อ่ะซอฟต์แวร์ที่ใช้ทดสอบนะครับ เราเปิดให้ดูเลยก็คือที่ความละเอียด โฟร์ เค Vegas โปรแกรม Vegas นะครับ ถ้าเกิดเป็น Full เอช ดี เราไม่ test นะนะ Full เอช ดี ทั้ง สอง การ์ดนะครับ ทั้งการ์ดใบนี้แล้วก็ตัว อาร์ เอ็กซ์ การ์ดเล่นเกม ผมเรียกว่าการ์ด Pro การ์ดเล่นเกมแล้วกัน การ์ดเล่นเกมการ์ด Pro ตัวนี้ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ สามารถใช้ทำงานได้และใช้ทำงานไม่ได้เหมือนกันก็คือความละเอียด โฟร์ เค
ถ้าสมมุติว่า
ความละเอียด โฟร์ เค จะสังเกตได้ในกด Play เนี่ยปุ๊บมันจะมีจังหวะที่ลื่นสลับจังหวะที่กระตุกนะครับ ไอจังหวะที่กระตุกก็คือมัน render ไม่ทันมัน preview ไม่ทัน
ความร้อนมาให้ด้วย
เงี้ย แบบเนี้ย
แล้ว
นะ
ไอ เอส โอ ค่าแรกอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ
อย่างแบบเนี้ยอ่ะช่วง render ทันมันก็จะลื่นใช่ไหมครับ
สองนะครับ อยู่ที่สี่พัน
มันจะมีบางจังหวะที่แบบเปลี่ยนซีนนะครับ
สบายนะ
แล้วมันจะมีกระตุกนิดนึงนะครับอ่ะแต่วันนี้มันลื่นหมดเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไร
หนักเท่าไหร่เราไม่รู้เนี่ยไม่หนัก สบายสบายอ่ะถือโอ้
มันเป็นจังหวะของมัน แต่กำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เวลาตัดวิดีโอ โฟร์ เค ไม่ว่าจะเป็นการ์ด E การ์ดนี้หรือว่าการ์ด อาร์ เอ็กซ์ ก็ตามทำ proxy ดีกว่านะถ้าเป็น โฟร์ เค ใน Vegas นะครับ Full เอช ดี เราไม่พูดถึงนะ Full เอช ดี มันลื่นอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกอันหนึงก็คือใน Premiere Pro Premiere Pro อันเนี้ยเป็น Premiere Pro ล่าสุด ไฟล์ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ ลื่นอยู่แล้วนะครับ Premiere Pro เป็นโปรแกรมที่ดึงทรัพยากรของการ์ดจอมาใช้ดีมาก
ถ้าเข้าไป ในห้องนอนขนาดคอนโดเราเนี่ย ในห้อง
ดังนั้นถ้าเป็นโปรแกรม Premiere Pro ความละเอียด
เราก็ต้องลองกดลงมาดูสัก
โฟร์เค หกสิบทั้งสองใบนี้สามารถตัดไฟล์ Original ได้เลยนะครับ
เอออย่างเงี้ยพอจะบริหารพื้นที่ได้เพิ่ม
แต่นี่คือบนสเปคของ Ryzen Threadripper นะตอน
เออ ใช่ เนี่ย
play อยู่ตอนนี้การ์ดจอกินไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เองถ้าเป็นพวกอาร์
ขาตั้งกล้องน้อยแล้วก็
เอ็กซ์ นะครับ ซี พี ยู กินไปนิดเดียว
มาดูมาดูมาดู
นะครับคือ Play Preview คือลื่นลื่นลื่นมาก
กระเป๋าล้อลากเลยคุณเนี้ย
ๆ เนี่ยกระปะลื่นมากนะครับ
กระเป๋าล้อลากที่เหมาะกับ
อ่ะสรุปถ้าเกิดว่าเป็นการทำงานของสเปคนี้ Threadripper กับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ราคา สองหมื่น กว่าบาท การตัดต่อวิดีโอเป็นอย่างที่ทำให้ดูนะครับ คือ Full เอช ดี ลื่นหมด โฟร์ เค Premiere ลื่น โฟร์ เค Vegas จะลื่นบ้างสลับกระตุกนะครับ แม้ว่าเมื่อกี้มันจะโชว์ลื่นหมดก็ตามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัว Radeon Pro ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ใส่การ์ดจอเข้าไป อืมหนึ่งสล็อตเท่านั้น ข้างหลังก็เสียบ Display Port ไปปึ๊บ ไฟ หก pin หัวเดียวปึ๊บ เรียบร้อย เปิดคอม ปึ๊บ อ่ะ ประกอบเครื่องเสร็จแล้วเปิดคอมขึ้นมาแล้วนะครับ มาดู Task Manager กันปึ๊บ อ่ะ นี่คือตัว AMD Radeon Pro นะครับ ดับเบิลยู หกพันหกร้อย ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ หกพันหกร้อย นะครับ Radeon Pro นะครับ แรมทั้งหมด แปด กิกนะครับ ใช้จริงได้ประมาณ หกจุดสี่ นะฮะ อุณหภูมิตรงนี้ สามสิบสี่ องศานะครับ ห้องอุณหภูมิห้องธรรมดา เหมือนเดิม ซี พี ยู Threadripper นะครับ สี่สิบแปด thread ทีนี้ใครเอาตัว Radeon Pro มาลงเราจะต้องลง driver ใหม่นะครับ นี่ driver ใหม่จะเป็นสีฟ้าตัวนี้ Radeon Pro Software นะ หน้าตามันจะต่างกับที่เป็นดำแดงของตัวธรรมดานะครับ บอก status อะไรหมดนะครับ driver ล่าสุดก็คือตัว นี้ ยี่สิบเอ็ดจุด คิว สามจุดหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ก็มี hardware detail บอกหมดเรียบร้อยอยู่นี่ นี่นะครับ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นะครับ Ram แปด จี ดี ดี อาร์ หก Memory Clock หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ Core Clock สองสามสามหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ Memory Bandwidth นะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตเนี่ย ก็คือ สองร้อยยี่สิบสี่ กิกะไบต์ต่อวินะครับ Memory Bit Rate สิบสี่ Gigabit per sec OpenGL สี่จุดหก นะครับ ลง driver อะไรเสร็จสรรพการตัดต่อวิดีโอก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นความละเอียด Full เอช ดี คือไม่ต้องคุย Full เอช ดี ตัดได้ลื่นอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค ก็เหมือนกับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือลื่นนะครับ เนี่ย
แกะออกมาบางทีเหมือนกับไม่ได้มีระบบน้ำมันอะไรเลย
เนี่ย
เป็นแค่แบบ
ลื่นไม่มีปัญหาอะไรไม่มีกระตุกถ้าเป็น Premiere Premiere เป็นโปรแกรมที่ดึงประสิทธิภาพการ์ดจอออกมาได้ดีนะครับ
แค่ล็อกกับฟรี โอเคอ้าวหมดตัวนี้ละหมดฟรียังเนี่ย ละมูฟให้
อ่ะทีนี้ถ้าเป็นเวกัสนี่ผมเปิด สอง โปรแกรมพร้อมเลยนะ Threadripper ทำได้นะครับ เปิดโปรแกรมตัดต่อ สอง โปรแกรมที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยอ่ะลอง play ดู
บนที่สี่สองสองพอมีค่า
เนี่ยมันจะมีกระตุกอาการกระตุกสลับกับลื่นนะครับ
สี่ร้อย
ถ้าเกิดว่าเป็นโฟร์เค
สี่เคหกสิบก็ถ่ายได้ที่
หกสิบในเวกัสนะครับ
แต่เป็นที่สี่สองศูนย์นะ
ดังนั้นจะแนะนำให้ทำ proxy ถ้าเป็น
สองร้อย
Vegas นะเวกัสทำ proxy ไปเลยโฟร์เคหกสิบ
แต่ สี่เคหกสิบเฟรมนะครับ จะเหลือพื้นที่
เนี่ยลื่นแล้วเนี่ยเห็นไหม
เพิ่มสามสิบห้านะครับ
พอลื่นปุ๊บก็จะลื่นไปสักพักจนกว่าจะเริ่มเปลี่ยนซีน
ก็คือเหมือนตอบ แต่ต้องเป็นพื้นที่แล้วก็ไม่ crop นะครับจะต้องลดให้เหลือสี่เคสามสิบ
พอเปลี่ยนซีนปุ๊บ มันจะเริ่มกระตุกนะครับ
อ่า แต่ก็จะถ่ายได้ที่
อืม
กับเลนส์ที่มีกันสั่นมันก็จะเป็น Dual เอ
อย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยลื่นเห็นไหม
ส สอง ใช่ไหมจากกัน สั่นได้ถึงห้าส่วนสอง
Full เอช ดี ของ Vegas ก็ไม่มีปัญหาอะไรลื่นหมดนะครับอันนี้ทำให้อยู่ที่สุดเลยที่โฟร์เค
เลยนะส่วนนิดนึงสำหรับโหมดภาพนิ่งนะครับ ก็ถ่าย High Resolution Mode นะครับ
นี่คือการตัดต่อ นะ
ได้เหมือนหกจุดเก้า
ถ้าตัดต่อโฟร์เค
นะครับ
ทำ proxy ไปแนะนำแต่ถามว่าจะเอาไป
ก็คือเก้าสิบหก ล้าน เอ็ม พี นะครับ
play ได้แบบไม่ต้องทำ proxy ไหม ก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันก็จะมีจังหวะลื่นสลับกับกระตุก ถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆ layer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด อาร์ เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นการ์ด Radeon Pro ก็ตามนะครับ ลองดูใน โอ บี เอส ครับ เปิด Setting ขึ้นมาครับปุ๊บ เรามาดู Output นะครับ Streaming พวกนี้ก็ยังมี Encoder เหมือนเดิมนะครับ เอช จุด สอง สี่ เอ วี ซี Encoder ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังใช้งาน Encoder ได้ ยังใช้ไลฟ์ได้สบายๆ เรื่องไลฟ์ไม่ต้องห่วง อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะบอกผล test นะครับในการ render ของโปรแกรม สอง ตัวนี้ทั้งความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็ โฟร์ เค นะครับ เทียบกับในราคาเท่ากันกับตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที และกันสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะ อันนี้ผมบอกได้แค่มุมมองของคนใช้งานทั่วไปนะครับ มุมมองของโปรเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอาไปใช้งานอะไรนะฮะ อย่างแรกที่โปรแกรม Vegas ก่อนนะครับ ที่ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เหมือนกันนะครับ ตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที จะใช้เวลาประมาณ สามสิบหกจุดสอง นาทีนะครับในการ render คือใช้ จี พี ยู ในการ encoder นะได้ สามสิบหกจุดสอง นาทีนะครับ Full เอช ดี ความยาว หกสิบ นาที ใช้เวลา render แค่ สามสิบหก นาทีเท่านั้นนะครับ ไวกว่าเกือบครึ่งนะครับ ส่วน ดับเบิลยู หกพันหกร้อย นะครับ ก็จะได้ สามสิบห้าจุดห้าสี่ นาทีนะครับ ไวกว่ากันนิดเดียวนะครับ ไวกว่ากันนิดเดียวจนไม่ถือว่าแตกต่างนะครับ ไม่ถือว่าแตกต่าง คือไวกว่ากันแค่ หนึ่ง นาที ใช้ AMD วี ซี Encoder เหมือนกันนะครับ ความยาว หกสิบ นาที render สามสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ กลับไป อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ นะครับ ถ้าความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ คลิปยาว สามสิบแปด นาที ใช้เวลา render ไป สี่ สิบเก้าจุดสองสาม นาทีนะครับ นานกว่า real time ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ถือว่าไวอยู่นะ ไวมากนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที โฟร์ เค หกสิบ ความยาว สามสิบแปด นาที ใช้เวลาไป สี่สิบเก้าจุดสองสาม นาที ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น RadeonPro ดับเบิลยู หกพันหกร้อย นะครับ ที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ ของ Vegas นะ ความยาวคลิป สามสิบแปด นาที ใช้เวลาเรนเดอร์ไป ห้าสิบจุดสองหก นาทีนะครับ ช้ากว่าไอตัว หกพันหกร้อย ไปนาทีเดียว ไม่ถือว่าแตกต่าง ไม่แตกต่างนะครับ คลิป โฟร์ เค หกสิบ Vegas สามสิบแปด นาที ใช้เวลาเรนเดอร์ไป ห้าสิบจุดสองหก นาทีนะครับ นี่คือ ดับเบิลยู หกพันหกร้อย นะ ต่อไปโปรแกรม Premiere นะครับ ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ที่ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ก่อนการเล่นเกมนะ คลิปความยาว สี่สิบเก้า นาทีที่ Full เอช ดี หกสิบ นะครับ ใช้เวลาเรนเดอร์ไปแค่ สิบหกจุดหนึ่งแปด นาทีเท่านั้น ไวโคตรนะครับ คลิปยาวเกือบชั่วโมงนะครับ เรนเดอร์ไปแค่ สิบ กว่านาที สี่สิบเก้า นาทีเหลือ สิบหก นาทีอ่ะ อันนี้เรนเดอร์ไวมากนะครับ Premiere แม่งดีมาก แต่พอเปลี่ยนมาใช้ RadeonPro ดับเบิลยู หกพันหกร้อย ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ความยาว สี่สิบเก้า นาที ใช้เวลาเรนเดอร์ไปเหลือแค่ เก้า นาทีจุดสามเจ็ด วินาที คือไวกว่า สิบหก นาทีอยู่พอสมควร อันนี้เห็นความแตกต่าง คือ ดับเบิลยู หกพันหกร้อย RadeonPro ไวกว่า Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที อยู่มากเลยนะครับ มากเลย จาก สิบหก นาทีเหลือ เก้า นาที แต่ความน่าสนใจจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ โปรแกรม Premiere เหมือนกันนะครับ กลับไปการเล่นเกม ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ ที่ความยาว หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาที เกือบ สอง ชั่วโมงเนี่ย ยาวเท่านี้ใช้เวลาเรนเดอร์ไป สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ตีซะว่า ห้า ชั่วโมงละกันนะครับ ห้า ชั่วโมง เรียกว่าความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ นี่หนักหนาสาหัสจริงๆ ใช้เวลาเรนเดอร์ไป ห้า ชั่วโมงเลย คลิปความยาว สอง ชั่วโมงนะ เรนเดอร์ไป ห้า ชั่วโมงนะครับ โปรแกรม Premiere นั่นคือการเล่นเกม ทีนี้กลับมาที่การ์ด ดับเบิลยู หกพันหกร้อย ดูบ้าง คือ Premiere โฟร์ เค หกสิบ ความยาวเดียวกัน สอง ชั่วโมงเนี่ย ใช้เวลาเรนเดอร์ไป สี่ ชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีนะครับ ไวกว่ากันประมาณครึ่งชั่วโมง เป็นประเด็นไหม เป็นประเด็นอยู่นิดนึง เรียกว่ามีความต่างแต่ต่างไม่มากนะครับ คือไวกว่ากันครึ่งชั่วโมง Premiere ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ ความยาว สอง ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาเรนเดอร์ไปของ ดับเบิลยู หกพันหกร้อย เนี่ย RadeonPro เนี่ย สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบสาม นาทีเนี่ย อ่ะ ดังนั้นในการสร้างวิดีโอคอนเทนต์หรือว่า live stream อันนี้จะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่ ในเวกัสเรียกว่าแทบไม่ต่างนะครับ แต่ถ้าเกิดใน Premiere เรียกว่ามีความต่างกันที่ความละเอียด Full เอช ดี ในการเรนเดอร์ ถ้าเกิดคุณไปกดเรนเดอร์แล้ว Full เอช ดี ใน ดับเบิลยู หกพันหกร้อย Pro ตัวเนี้ยไวกว่าไอ้เจ้า อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยเกือบครึ่งเลยนะครับ จาก สิบหก นาทีเหลือ เก้า นาทีนะครับ สิบหก นาทีเหลือ เก้า นาที ไวกว่าเยอะ อันนี้น่าสนใจ อันนี้คลิปความยาว สิบ สี่สิบเก้า นาทีนะ เรนเดอร์ สิบ ไม่ถึง สิบ นาที เสร็จแล้ว ไวมาก แต่จริงๆการเล่นเกมนี่ก็ไวนะ เหลือ สิบหก นาทีนี่ก็ไวมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ อันนี้จะเรียกว่าไม่ได้ต่างกันมาก ก็คือ W หกพันหกร้อย ไวกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใช้เวลานานขนาดนั้นเรากดปุ๊บกูไปหลับแน่นอนนะครับ ไปทำอย่างอื่นรอ ไวกว่ากันครึ่งชั่วโมงเท่านั้น อันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบในกรณีที่ว่าไอ้สองตัวนี้สเปคมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ สเปคโดยฮาร์ดแวร์จริง ๆ แล้วไอ้ตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT เยอะกว่าตัว W หกพันหกร้อย ด้วยซ้ำแต่อันนี้ผมเอามาเทียบในลักษณะที่ว่าราคามันเท่ากันในท้องตลาดที่หาซื้อได้ตอนนี้นะ จริงๆ W หกพันหกร้อย เนี่ย Stream Processor เนี่ยน้อยกว่าไอ้เจ้า อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เนี่ยอยู่เยอะพอสมควร ถ้าเกิดว่ามันมีซอฟต์แวร์ไหนที่จะดึงไอ้ตัว Stream Processor ไปใช้ ไอ้ตัวนี้มันก็จะได้เปรียบนะครับ แต่กระนั้นโดยลักษณะงานผมแล้วใช้มาทั้ง สอง ตัวเนี่ยไม่ได้รู้สึกต่างกันสักเท่าไหร่ ยกเว้นไอ้ตัว W หกพันหกร้อย เนี่ย Full HD จะ render ไวกว่า แค่นั้นนะครับ ในงานวิดีโอคอนเทนต์ในงานของการตัดต่อ แล้วก็การ live stream มันก็เลยไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก สอง ตัวนี้ ทีนี้สำหรับคนที่เอาไปทำงาน Workstation ผมก็คงจะไม่ได้ทำงาน ทรี ดี อะไรให้ดูแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ต่าง ดังนั้นเดี๋ยวจะเอาผลการทดสอบให้ดูละกันนะครับ เอาเป็น benchmark ละกัน เดี๋ยวมีคะแนน benchmark ให้ดูเปรียบเทียบคร่าวๆเฉยๆว่าถ้าเกิด test ด้วยโปรแกรม benchmark มันต่างกันขนาดไหนนะครับ แน่นอนโปรแกรม benchmark มันไม่ใช่โปรแกรมการใช้งานจริง ซึ่งการใช้งานจริง ผมก็ไม่ได้ใช้ ดังนั้นผมก็เลยทำให้ดูไม่ได้ งั้นดู benchmark ไปก่อนละกันนะครับ ผล test จะเป็นประมาณนี้ test FurMark นะครับ FurMark ออกมาเป็นผลคะแนนนะครับ FurMark ที่การเล่นเกมนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT FurMark ได้ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก คะแนนนะครับ ในขณะที่ W หกพันหกร้อย Radeon Pro หกพันหกร้อย ได้ เจ็ดพันสองร้อย คะแนนนะครับ เจ็ดพันสองร้อย คะแนนน้อยกว่า ต่อไป Geekbench นะครับ Geekbench นะครับ กดไป หนึ่ง ทีนะครับ การเล่นเกม อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT นะครับ ได้คะแนน แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วน AMD Radeon Pro W หกพันหกร้อย นะครับ ได้ไป เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนนะครับ น้อยกว่า ต่อไป Pass Mark นะครับ Pass Mark ที่ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT นะครับ ได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะครับ Pass Mark ถ้าเป็น W หกพันหกร้อย XT Radeon Pro ได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนน อันนี้เรียกว่าใกล้เคียงกัน ไม่ต่าง เรียกว่าไม่ต่างนะครับ ไม่ต่าง ทีนี้ความน่าสนใจมันจะอยู่ที่การทดสอบต่อไปครับ คือ Spec เอ พี ซี นะครับ SolidWorks ก็คือเป็นการทดสอบด้วยโปรแกรม SolidWorks คือการเล่นเกม อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT นะครับ มันขึ้นว่า Error ไม่ support คือการ์ดฮาร์ดแวร์ไม่ support ที่จะเปิดโปรแกรมนี้ทดสอบ แปลว่าไม่มีผลการทดสอบนะครับ Error ใช้ไม่ได้ <laughs> แต่ W หกพันหกร้อย นะครับ ตัว Radeon Pro นะครับ ทดสอบแล้วได้คะแนน สองจุดสองเก้า นะครับ สองจุดสองเก้า คะแนน ผมไม่แน่ใจหน่วยนะ แต่พูดง่ายๆว่ามันสามารถ run SolidWorks ได้นะครับ สเปค เอ พี ซี ตัว SolidWorks run ได้ตัว Radeon Pro ตัวนี้นะ ที่เหลือก็เป็นโปรแกรม Spec View Perf ครับ ที่เอาไว้ทดสอบโปรแกรม สาม มิติ โปรแกรม ทรี ดี ในโปรเจกต์ต่างๆ นะครับ เป็นโปรแกรมเก่าละ ทดสอบการเล่นเกมนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT นะครับ ผลที่ได้ได้ตามตารางเลย ที่หมวด ทรี ดี Max นะครับ ศูนย์หก คะแนนไม่ต่างนะครับ ที่หมวด CATIA ศูนย์ห้า นะครับ คะแนนต่างกันนิดเดียวนะครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ สองเก้าหก กับ สามศูนย์ห้า ที่หมวด Creo นะครับ W หกพันหก รู้สึกคะแนนจะน้อยกว่านะครับ สองร้อยเจ็ด กับ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ ในหมวด Energy ศูนย์สอง นะครับ คะแนนจะสูงกว่านะครับ สี่สิบจุดหกห้า สูงกว่าตัวการเล่นเกม อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT นะ ยี่สิบเก้าจุ จุดแปดแปด ในหมวดของมายาตัว RadeonPro ทำได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าเล็กน้อย สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่เจ็ด กับ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ในหมวดของ Medical นี่ทำได้ต่ำกว่านะครับ RadeonPro ทำได้แค่ หกสิบสามจุดห้าสี่ ตัวการเล่นเกมทำได้ เก้าสิบจุดแปดสี่ นะครับ Showcase ทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่งร้อยสิบหก กับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เอส เอ็น เอ็กซ์ ศูนย์สาม นะครับทำได้เยอะกว่ามากนะครับ ซึ่งมันคือการทดสอบอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ รู้แต่ว่าทำได้เยอะกว่านะครับ ของ Radeon Pro ดับเบิลยู หกหก นะครับทำได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ในขณะที่การเล่นเกมทำได้ หกสิบสี่ เท่านั้น แล้วก็ เอส ดับเบิลยู ศูนย์สี่ นะครับ เอส ดับเบิลยู ศูนย์สี่ อันนี้ไม่ต่างนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด กับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ผลที่ได้ก็ตามตารางนะฮะ อ่ะ สรุปนะครับสำหรับเจ้า AMD Ryzen Threadripper สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ กับการ์ดจอ Radeon Pro ดับเบิลยู หกพันหกร้อย ตัวนี้เป็นไงบ้าง เอ่อ โดยโปรแกรมของผมส่วนใหญ่ที่ใช้อ่ะ มันไม่ได้ใช้พลังงานของไอ้เจ้า Radeon Pro สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะได้ Benefit เต็มๆ จาก ซี พี ยู เน้นๆ ซี พี ยู Threadripper ตัวนี้ที่ช่วยให้การประมวลผลมันไวขึ้น แล้วก็ render ไวขึ้นในหลาย ๆ งานนะครับ จะมี Premiere เท่านั้นที่ผมได้ Benefit จาก Radeon Pro ตัว ดับเบิลยู หกพันหกร้อย เนี่ยที่ไวโคตรๆนะครับ จาก สี่สิบเก้า นาทีเหลือ เก้า นาที ไวมาก แต่จะไม่สามารถให้ข้อมูล Information ในลักษณะของงานที่โคตรเฉพาะทางอย่างเช่น SolidWorks หรือว่า งานเครื่องยนต์กลไกที่ทำในโปรแกรมทางฝั่งนั้นทางฝั่งเฉพาะเฉพาะทางได้ ผมบอกไปเลยนะ ผมว่าตอนแรกผมก็คิดว่าผมทำเฉพาะทางนะ คือสายแอนิเมชันสายออกแบบกราฟิกทำ motion graphic ทำ ทรี ดี Render จัดแสงอะไรพวกนี้แต่พวกนั้นมัน based on software ดี ซี ซี ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่คำนวณผ่าน Polygon Face มันไม่ใช่คำนวณทางคณิตศาสตร์แบบเวกเตอร์ ซึ่งอันนั้นจะอยู่ในฝั่งของงานเฉพาะทางที่เป็น ซี เอ ดี นะครับ ดังนั้นบอกได้เลยว่าถ้าเป็นงานสายแอนิเมชันปั้นโมเดล ทรี ดี สามมิติทำ texture อะไรธรรมดาทั่วไป คือใช้การ์ดจอเล่นเกม Radeon อาร์ เอ็กซ์ คือเหลือเฟือนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้ ตัดต่อใช้ Radeon อาร์ เอ็กซ์ กับ RadeonPro นี่ไม่ต่างไม่ได้ต่างมาก จะต่างกันเฉพาะตอน Render Premiere Full เอช ดี เมื่อกี้นะครับ แต่ทีนี้มันจะไปต่างกันตรงซอฟต์แวร์ไหน อันนี้จะต้องละไว้สำหรับคนที่เขาใช้งาน RadeonPro อยู่แล้ว อันนี้เขาน่าจะรู้นะครับ วันนี้มาแค่ Preview ในลักษณะงานคร่าวๆของผมเฉยๆวันนี้ RadeonPro เนี่ย AMD นำเข้ามาแล้วนะครับ ตัว ดับเบิลยู หกพันหกร้อย หกพันแปดร้อย ผมก็ test ไปแล้วนะครับ ว่ามันไม่ต่างหรือต่างในเรื่องอะไรบ้างไปย้อนดูกันได้ ตัวนี้ หกพันหกร้อย นะครับ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ประกัน สาม ปี มีขายแล้ว การ์ดบาง หนึ่ง สล็อตนะครับ รองรับฮาร์ดแวร์ Ray Tracing ด้วยนะครับ รองรับ แปด เค HDR ที่ DisplayPort หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ใส่เสียบไป สี่ พอร์ตปุ๊บได้ ห้า เค ทุกพอร์ตนะครับ อ่ะ คลิป Preview วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็เดี๋ยวคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ผมจะ feedback กลับไปทาง AMD ให้นะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ